วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอล หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะฮะใน doscore.net นะครับวันนี้ฟุตบอลวันเสาร์ครับก็มีฝรั่งเศสเจอคาซัคสถานแล้วก็เวลเจอเบลารุส ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ทีมชาติอังกฤษก็ถล่มเละเทะเลยนะฮะคิดว่าจะไม่ถล่มเละ5-0เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่โอ้โหเล่นดีมากๆแฮร์รี่เคนกลับมาฟอร์มเปรี้ยงป้างอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีข้อความทุกๆท่านเลยนะครับทาง ช่องของเรานะครับใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลก็ขอเข้ามาได้นะครับเมื่อเช้านี้ก็มีข่าวช็อกๆเรื่องของกูดอเกโรเหมือนกันนะครับว่าเขาพิจารณาจะแขวนสตั๊ดจริงหรือเปล่าให้ไปตามได้ใน TikTok ของผมป๊อปวีระพลนะครับ search หาชื่อผมได้ใน Google เลยนะครับป๊อปวีระพลนะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับวันนี้ทีมชาติฝรั่งเศสครับป็อกบาเจ็บโอ้โห2 เดือนครึ่งเลยนะครับก็ทำให้เขากองกลางมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าสูตรสำเร็จของเขาก็คือกองเต้ลาบิโอป็อกบากริสมัน นะครับวันนี้เจอคาซัคสถานยังโชคดีเป็นงานง่ายนะครับดูจากอังกฤษเมื่อคืนถล่มแล้วการที่ชาติใหญ่ๆ คือผมมักจะบอกว่า นัดแรกของฟุตบอลทีมชาติเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยไหลลื่นไม่ค่อยถล่มแต่ว่าพอได้ซ้อมนานครับคือเล่นทีหลังชาวบ้านเขาเนี่ยสมมติคืนวันพฤหัสบดีเห็นไหมฮะมันก็มีทีมที่สะดุดอย่าง ทางฝั่งของทีมชาติโปรตุเกสแบบนี้นะครับที่เสมอไอร์แลนด์สะดุดเสมอแต่พอได้ซ้อม พฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยโดยเฉพาะวันนี้มันทำให้ชาติใหญ่ๆเนี่ยพร้อมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าคาซัคสถานไม่น่ารอดครับฝรั่งเศสจะถล่มได้ 3-0 ครับในขณะที่เวลส์กับเบลารุสเนี่ยกับตรงกันข้ามกับเหตุผลเพราะว่าเบลารุสเป็นชาติที่อ่อนกว่า อ่อนกว่าเวลส์ก็จริงนะครับแต่ว่า ไม่ได้หมูขนาดให้เขามาไล่ถล่ม 2-3-0 ผมมองว่านี้มีโอกาสเสมอหรือเต็มที่เวลส์ก็ชนะแค่ลูกเดียวเพราะฉะนั้นนะครับฝรั่งเศสชนะคาซัคสถาน 3-0 แล้วก็เวลส์ เต็มที่ได้แค่เฉือนเบลารุส1ลูกครับจัดไปดู score.net โปรแกรมวิเคราะห์บอลใครอยากได้ขอเข้ามาได้เลยครับขอบคุณครับ
บอลทวีจัดเต็มทุกลีก คัดสรรมาให้ครบ กดเดี่ยวกดสเต็ป จัดเต็มทุกทัศนะ พร้อมกลุ่ม VIP กินเต็มทุกบิล ราคาดีน้ำไม่มีล้น วิเคราะห์ให้ทุกวัน แล้วเจอกันครับ